สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหูฟัง Gaming Gear รุ่นใหม่ Edifier G3 หรือ G3 นะครับ น่าจะเป็นร้านแรก ๆ ในไทยกับร้าน Indygadget ที่ได้มีโอกาสได้จำหน่ายหูฟังรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังที่มีการเชื่อมต่อด้วยระบบ USB นะครับ แล้วก็เหมือนกับมี sound card ในตัว ปรับเบสได้ ปรับโหมดได้ สามารถใช้โหมดเกมหรือโหมด music ได้นะครับ ถ้าโหมดเกมเนี่ยมันจะ เริ่มที่โหมด music ก่อนดีกว่า โหมด music จะเป็นสีแดงนะครับ ไฟจะเป็นสีแดง แต่ว่า มันก็จะสามารถปรับเสียงเบสเพิ่มได้ ถ้าปรับเสียงเบสเพิ่มเนี่ย Extra Bass มันก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับ เนี่ยกระพริบ2ครั้งคือ Extra Bass ทำงาน กระพริบครั้งเดียวคือเสียงปกตินะครับ ส่วนถ้าเราปรับเป็นโหมด Gaming เลื่อนสวิตช์ตรงนี้ ไฟหูฟังจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ Gaming เนี่ยเราก็สามารถปรับ Extra Bass ได้เหมือนกัน Extra Bass เป็นไฟกระพริบนะครับ2ครั้ง ถ้าแบบเสียงธรรมดาก็เป็นไฟกระพริบครั้งเดียว ถ้าเราปรับเป็นโหมด Gaming เนี่ย เสียงมันจะเหมือนกับการปรับ Equalizer Boost เสียงเบสแล้วก็เสียงสูง แล้วก็เอาเสียงกลางให้มันถอยลงไปนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบ ไมค์ปรับ on off ได้ ปรับเสียง ทางตัวควบคุมได้นะครับ ปรับ mute ได้ ใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องลง driver ซอฟต์แวร์อะไรเลย แค่แบบเสียบ USB เข้าไป เสียบ USB เข้าไปแล้วก็เรามาดูที่ ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ สมมุติว่าเราเปิดโปรแกรมฟังเพลงอยู่เนี่ย ดูตรง Output นะฮะ เนี่ยมันจะขึ้น Edifier G3 USB Gaming Gear ใช้ได้เลย แค่มาปรับว่าให้ออกที่ Edifier นะครับ อันเนี้ย หูฟังเนี่ยมันสามารถจะ พับ หมุนไมค์ได้ครับ ไมค์มันหมุนได้ ก็ถ้าสมมุติว่าเราเล่นเกมเนี่ยใช้ไมค์ก็ปรับอย่างเงี้ยให้มัน ใช้เวลาเราพูดนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้เล่นเกมก็ปรับนี้ไปใช้ฟังเพลงดูหนังทั่วไปได้ครับ ท่านไหนสนใจอย่าลืมเข้ามาทดลองฟังนะครับ รุ่นนี้รับรองได้ว่าเบสกระหึ่มมากๆ ยิ่งปรับ Extra Bass แล้วนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆ ร้าน Indygadget อยู่ที่ Terminal 21 นะครับ BTS อโศก วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ